นำเสนอค่ะรถ SUV นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ Mu X ค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ฤดูแห่งการท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้ใครกำลังมองหารถออกเที่ยวอยู่นะคะ คันนี้ค่ะ เข้ามาใหม่เลย สภาพสวยเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติไวมากนะคะ ออกรถ0 บาทค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้ตังค์เลยก็ได้นะคะ สามารถจัดได้เต็มเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ คิดว่าถ้าจะจัดไฟแนนซ์จัดได้ไหมจัดได้ค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเรามานะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ติดต่อกลับนะคะ แล้วก็สามารถไปจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่บ้านเลยค่ะ หรือจะซื้อสดนะคะ ก็มีชุดโอน มีเล่มมีชุดโอนพร้อมเลย ตกลงราคาไหนจ่ายตามนั้นค่ะ ไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่มนะคะ ไม่ต้องเสีย VAT เพิ่มนะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจจริงๆ เข้ามาดูที่เต็นท์ AP Auto Car ได้เลยค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ map ไปให้นะคะ สามารถเข้ามาได้เลย ย้ำนะคะ คันนี้ออกรถ0 บาทค่ะ ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ไปอีก 1 ปีเลยนะคะ คันนี้สภาพดีสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ หรือถ้าหากเกิน1 ปีแล้วถ้าแบบมีอะไรยังไงก็ติดต่อกันได้นะคะ บริการหลังการขายเรามีนะคะ เรามีให้ทุกคันอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย ดูแลให้ลูกค้าตลอดไปเลยนะคะ จะซื้อจะขายนะคะ ติดต่อกันได้ค่ะ มีราคาพิเศษให้นะคะ คันนี้นะคะ ออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ราคาแค่ 789 เท่านั้นนะคะ จะได้เต็มเลย ไม่ต้องใช้ตังค์เลยสักบาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้สวยสภาพใสมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ